สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรีนะ วันนี้มาชมบรรยากาศนะครับ การเรียนการสอนนะครับของสถาบันสอนตัดผมอาจารย์ใหญ่ ตอนนี้นะครับอาจารย์โดมสี่ร้อยไทยแลนด์นะครับกำลังสอนช่างทัศน์ อยุธยานะครับ ตัดรองทรงสูงด้วยหวีนะ ขึ้นทรงด้วยหวีนะครับ แล้วก็
เพื่อที่ให้มันลองให้มันมันลอง
นะครับ ช่าง
ที่ดีหน่อยเนาะ
พรนะครับ ปราจีนบุรีนะครับกำลังตัดผมนะครับรองทรงสูงแบบไถแบบ นวลกลืนเป็นธรรมชาตินะไม่ขาวนะ นะครับ ข้างล่างนี้เอาเบอร์หนึ่งตวัดขึ้น ตวัดเลยตอนนั้นนั่นแหละถูกแล้วตวัดขึ้นเชื่อมเชื่อมเลย ตวัดขึ้นไปอีกนิ้วหนึ่งอ่ะเชื่อมเชื่อมมันมันยาวอยู่เนี่ย ตวัดขึ้นเลย
อืม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มาดูครับบรรยากาศนะ ครับ นะครับ นี่ช่างทัศน์นะครับ กำลัง เรียนตัดรองทรงสูงนะครับ ไถแบบขาวนวลกลืนเป็นธรรมชาตินะครับ รอบแรกตัดเป็นรองทรงต่ำ ครับนวลกลืนนะครับ รอบนี้ก็ตัดเป็นขาวนวลกลืนนะ เชิดขึ้นไปเลยตรงนั้นอ่ะ
เนี่ยนะอาจารย์
นั่นแหละนั่นแหละดี ดีเชิดให้ติดหนังหัวไปเลยตะวางติดหนังหัวแล้วเชิดขึ้นเลยอ่ะ เชิดขึ้นเลยให้ตรงนี้มันให้มันให้มันบางนิดนึงเนี่ยมันดำๆดี ดีนั่นแหละดี ให้มันอยู่ระดับเหนือไปหูอ่ะกรอบตรงอ่ะ คุยสูงครับถ้าจะขึ้นสูงมันได้ไม่เป็นเป็นกะลาครอบ กะลาครอบยุคสองพันยี่สิบ ถ้าลูกค้าจะเอากับเธอไหม ลูกค้าก็ไม่เอาใช่ไหม
ค่ะ
นี่ครับช่างทัศน์ก็เปิดร้านนะครับซาลอนแล้วก็มาเรียนเพิ่มเติมนะครับเจ็ดวันนะครับเรียนวันนี้เรียนวันที่เท่าไหร่ครับช่างพัด
วันที่สามแล้วค่ะ
อ๋อวันที่สามนะนะครับตัดไปกี่หัวแล้วครับตัดหัวคนจริงเนี่ย
หลายหัวอยู่ค่ะ
โดนเสียเสียไปหลายร้อยใช่ไหม นะครับนายแบบก็จ้างเขามานั่งตัดนะครับหัวละร้อยนะ นะครับเพื่อนๆที่อยากจะเรียนตัดผมนะครับกับอาจารย์ใหญ่อาจารย์โดมนะครับสี่ร้อยไทยแลนด์หรืออาจารย์ซันนะครับหรืออาจารย์อุ นะครับก็โทรศัพท์เข้ามาสอบถามอัตราค่าเล่าเรียน ครับค่าอุปกรณ์นะครับค่าของหุ่นนายแบบนะครับ นะครับที่นี่ค่าค่าตัวนายแบบถูกนะหัวละร้อยเองนะครับ
พอเสร็จปุ๊บ
เพราะว่าที่อื่นก็มีหัวละสามสี่ร้อยนะอย่างต่ำต้องมีหนึ่งร้อยสองร้อยแหละนะครับแต่ช่างใหญ่ก็พยายามช่วยให้นักเรียนช่างทุกคนนะครับได้ประหยัดตังค์ให้ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับเนื่องจาก ทุกวันนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยจะดีนักนะครับ เจอภาวะเศรษฐกิจโควิดเข้าไปอีกนะซ้ำเติมกันไปนะครับคนที่มีฝีมือ
เรายังไม่ค่อยเนียน ทำไม
คนที่มีฝีมือนะครับจะอยู่ได้นะครับ
ไม่ค่อยเนียน
ทำทำไมไม่เรียนใช่ไหม
นะครับ
เราเขียนที่ดีก็ได้
นะครับ นะครับ นู่นนะครับช่างพรนะครับช่างพรปราจีนบุรีนี่ก็เป็นสาวโรงงานนะ
แต่เราอย่าไป
ที่ไม่ยอมแพ้ชีวิตนะครับ
ขาวเนาะ
สู้ชีวิตนะครับตั้งแต่อำเภอศรีมหาโพธิ์นะครับมาถึงสะพานใหม่เลยนะครับ
หวีเล็กตั้งอาจารย์นอน
ทุกคนก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับ
ตั้ง
วีเล็กตั้งก็ได้นอนก็ได้สี่สิบห้าองศาก็ได้
ที่จะ เรียนตัดผมนะครับเพื่อเป็นอาชีพเสริมนะครับ เพิ่มรายได้นะครับ
ดูไม่เข้า
ครับ นะครับเพื่อนๆดูทรงผมของอาจารย์โดมแล้วก็อย่าเข้าใจผิดนะครับว่าเป็นร็อกเกอร์ดังนะ นะครับเมื่อกี้ลูกค้าก็ทักมาว่านึกว่า นะครับให้ นะครับนักร้องดังครับ สระผมให้นะไม่ใช่นะครับ อาจารย์โดมนะครับสี่ล้อไทยแลนด์นะ อยากจะไปดูผลงานของอาจารย์โดมนะครับ นะครับมีนะครับสอนตัดผมนะครับ แล้วก็แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ อยากจะไปติดต่ออาจารย์โดมไปเล่นหนังก็ได้นะครับหนัง เอวี
เอาแบบผู้ร้ายผู้ร้ายผู้ร้าย
อ๋อเอาผู้ร้ายไม่เป็นพระเอกแล้วเหรอ
ไม่เป็นสิดูหน้าตาก็รู้แล้ว
เหรอ ตอนนี้นะครับอาจารย์โดมเขาก็กำลังสอนนะครับนักเรียนช่างสองคนเลยนะครับ ช่าง ช่างพรนะ ช่างพรปาจีน
อ่านั่นแหละ
นะครับ
ใช้มุมมันก็ได้
มาเรียนตัดผมทุกอาทิตย์เนี่ยทรงผมเปลี่ยนทุกอาทิตย์เลยนะ
เราไม่ต้องอ่าเรา ของใหม่ก็ไม่แกะพลาสติกออกเลยเนาะ อ่าใช้มุมนี้ก็เขี่ยไป คิดไปเยอะเดี๋ยวมันจะด่าง
นะครับ
โอเค อะไรเก็บใส่ อ่า ก็เก็บรายละเอียดทีนี้ พอเราเก็บข้างล่างเสร็จแล้วเราก็กันจรเลยทำจรทำเหลี่ยมเลยเอาวัตเล่นตัวเล็กมา เออกันจรทำเหลี่ยม ทีนี้แต่ยังไม่แต่ยังไม่สวยนะก็คือเก็บไปใหม่นี่ข้างๆเบอร์หนึ่งอ่ะเก็บให้มันเนียนอยู่นี่
เดี๋ยวก่อน
อ่าการเก็บจรไง อ่าจะเอาจรยังไงจรแหลมจรหนา เนี่ยมันเนี่ย จรประมาณเนี้ยผมว่าสวยเพราะว่าตรงเนี้ยมันเล็กใช่ไหม
อืม
เราดีดขึ้นไปเช็คเช็คด้วยมือตัวเองก่อนว่ามันเจ็บไหม ซ้ายหรือขวาเวลาเราเดิน อ่าไม่เจ็บแล้วก็ เดินเลยเราเดินฟืด หาตรงนี้เห็นไหมพอเราเห็นลายแล้วไหม พอเราเห็นขอบทรงปุ๊บเราก็เก็บลงมา เก็บลงมา เห็นไหม เนี่ยพอเราเห็นขอบฟืดแล้วก็ถ่ายลงไป พอเราเห็นเราก็เก็บ อันเนี้ยเราจะทำเป็นแนวมีดโกนเข้าใจไหม เออ เนี่ย เราเก็บย้อนไป ฝั่งนี้แล้วก็ถ่ายเหมือนเดิม ย้อนไปหาขอบทรงขอบทรงอยู่สูงใช่ไหม ขอบทรงแต่ละคนก็อยู่ต่ำอยู่สูงอันนี้ก็ ปืดเนี่ยขอบทรงก็อยู่ประมาณนี้ เนี่ยเห็นไหมแล้วก็ลูดอันไหนไม่เกี่ยวแล้วก็ลูดลงมาเลย เราจะได้ทำเป็นแนวมีดโกนให้ชัดเจน เวลาเรา เวลาลงลงใบมีดโกนจะได้ง่าย อ่ะ จอนประมาณนี้กำลังสวย ถ้าเขาไม่เอาจอนก็ลบ ให้มันนวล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 กลืนรับข้างบน จริงๆแล้วถ้าจอนอย่างเงี้ยผมแนะนำให้ให้มันนวลรับกันดีกว่า นั่นแหละเก็บขอบทรงหมดเลย แล้วก็ดูความเหมาะสมอะว่าผมเขาจอนข้างหลังจะเอาเป็นแคบหรือจะเป็นหนาก็ เราต้องอ่านเกมให้ออกแล้ว เออ นั่นแหละ ดี เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยปรับฐานไปอีกก็ได้เออ เอาเผื่อไว้ก่อนเออ ดี ดี นั่นแหละ ดิ่งลงมาก่อน อ่าดิ่งลงมาก่อน ข้างหลังจะเพิ่งไปตัดมันดี นะอ่ะแล้วทีนี้ไปทำฝั่งนู้น อ่าแล้วก็อ่านให้มันออกว่าอ่าตามจอนก่อนแล้วก็เรามาเก็บที่ที่หลังก็ได้ ดูซ้ายขวาถ้าเราไม่ชัวร์หันข้างกระจก เอานั่นเอาดิมันติดอ่ะ
หือ
เนี่ยเห็นไหมมันติดโอเคอันนี้ดูกระจก เห็นไหมกระจกตัวนั้นกับจอนฝั่งนี้ให้เราทำให้เท่าเท่ากันเห็นไหม
อืม
จอนอย่างนั้นเราต้องหามุมมองของเราไงเราจะรู้ได้ไงว่าเอ๊ะฝั่งนู้นฝั่งนี้มันเท่ากันแล้วก็ดูสังเกตดูจอนฝั่งนู้นกับจอน เออ ให้เรานอนไปเล่นอย่างนี้ เนี่ยอย่างเงี้ย เหมือนเราเขียนปากกา เออ เราจะจับสองมือก็ได้ เออนะเห็นไหมพอเห็นแล้วก็จิกออกมา นั่นแหละ เอออย่าให้มันแหลมมาก ดูจอนฝั่งนู้นด้วยดิเห็นไหมจอนฝั่งนี้มันจะแหลมแต่จอนฝั่งนู้นมันจะโค้งเอายังไงเอาเอาให้แน่ เออถ้าฝั่งนี้มันเกินเราก็ต้องไปปรับฝั่งนู้นให้เป็นเหมือนกับทรงตัวนี้ ให้มันโค้งอันนี้มันโค้งมันจะมันแค่มัน มันไม่ได้โค้งหักศอกอ่ะ เนี่ยไปอีกเนี่ยปรับ อันนั้นไม่เกี่ยวแล้วก็ออก เห็นไหมอย่างเงี้ยโอเคอยู่
อืม
โค้งไป หลังไปหู ก็ดูให้มันโค้งอ่ะ อันนั้นหูก็ไปหาขอบทรงเฉยๆเออ ต้องไปต้องไปฝึกเดิน กันขอบนะ เอาแบตเตอรี่ไปฝึกที่บ้านอ่ะที่ห้องอ่ะ
ค่ะ แล้วเอาหุ่น
เอามุมฝั่งฝั่งซ้าย เออ นั่นแหละถ้าหลังไปหูเราก็ใช้มุมฝั่งขวา ใช่ไหมถ้าฝั่งซ้ายเคยบอกไปแล้วฝั่งซ้ายให้ใช้มุม
ขวา
อ่าถ้าเราเดินไปข้างหน้าเราใช้มุม
ซ้าย
ฝั่งขวา
ซ้ายซ้ายโอ้ย
เออ
ติดกันเลย
โอ้ยรถชนกันหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ย มันสอบได้ขี่มายังไงของมันวะ
โอ้ยเนาะ
เนี่ยเห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
บอกว่าเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นแหละ
ใจเย็น
บอกตัวเองใช่ไหม
บอกตัวเองใจเย็นเย็น ค่อยลูก
เออนั่นแหละ
ถามลูกค้ามั่งไหมว่าเจ็บไหมถามลูกค้านี้
ค่ะเจ็บไหมคะ
ตอนเราลากตอนเรารูดอะเจ็บไหม
ไม่เจ็บค่ะ
บอกช่างด้วยนะนักเรียนช่างไม่รู้ตัวเหมือนกันนะลงไปเนี่ย ลงไปแบบตามอารมณ์
อืมก็
เลือกทิปทิปเนี่ยไม่รู้
เอามากันจรให้เขาก่อน มี ไหนเสร็จยังดียัง
มันยังเป็นเป็นเป็นขอบ
เป็นเป็น นั่นแหละข้างหลังเรามากันใหม่แล้วก็ดูเอา แล้วก็ดูหน้างานอะ ว่าเราจะกันยังไงให้มันสวย หัวเขาแคบ กำลังพอดี ครับตอนนี้ก็ถึงเวลาต้องปิดรายการแล้วครับก็ขอบคุณนะครับคนที่มาดูคลิปนี้นะครับก็หวังว่าเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์ให้กับช่างมือใหม่นะ นะครับไปเพื่อไปต่อยอดนะครับ ท่านใดที่ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะท่านใดที่อยากมาเรียนตัดผมอาจารย์ใหญ่ก็มาเรียนได้แบบนี้เลยนะครับตัวต่อตัวเดี๋ยวสอนให้นะครับตัวต่อตัวเลยนะครับ จะได้เป็นง่ายเป็นเร็วแล้วก็เอาไปใช้กับชีวิตจริงนะครับเพื่อไป บริหารร้านของตัวเองนะครับท่านใดที่มีร้านของตัวเองก็ไปต่อยอดครับทำตัดผมให้มันดีขึ้นนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับคนที่ติดตามนะครับก็อย่าลืมโทรมานะครับถ้าท่านใดสนใจก็โทรมานะครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า สองนะครับห้า สาม ศูนย์ สอง สี่ แปด เจ็ดนะครับ หรือโทรมาหาผมโดยตรงเลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า สาม เจ็ด ศูนย์ หก สองนะวันนี้ก็
มีช่องไหมมีช่อง YouTube ตัวเองไหมแนะนำ
ขอช่อง YouTube ตัวเองนะของผมนะครับตอนนี้คนติดตามอยู่ที่สี่ร้อยแล้วนะครับสี่ร้อย สี่ร้อยคน sub แล้วครับก็พยายามให้ถึงพัน sub เร็วๆนะครับถ้าท่านใด ยังไม่ได้ติดตามช่องของอ่าสี่ร้อยไทยแลนด์นะก็อย่าลืมกด sub channel ให้ด้วยนะครับผมก็ขอขอบคุณครับ อ่าถ้าจะพิมพ์ก็พิมพ์คำว่าเลขสี่นะครับ L O เว้นวรรค Thailand นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ จะได้ค้นหาได้ง่ายโอเคนะครับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ